สวัสดีครับ วันนี้โทริจากช่องโทริพานั่ง โทรถไฟ วันนี้โทริจะพาทุกคนมามาดูซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างในเลยนะครับ เป็นซุปเปอร์มาร์เกตจีนเลย ร้านตั้งอยู่เยาวราชนะครับ เดี๋ยวตามโทริเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ว่าในร้านมีอะไรบ้าง ว้าว มีสารพัดหม้อไฟเลยนะครับ มีข้าวผัดถั่วเขียว มีมาม่า มีชาบู มีหม้อไฟของไฮตี้ไข่เหลาด้วยนะครับ มันละลานตาโทริจังเลย มีข้าวผัดสำหรับเด็กด้วยนะครับ แล้วก็มีผง แล้วก็มีผง หมาล่าหลายยี่ห้อเลยนะครับ ขนมจากจีนก็เยอะเลยนะครับ นี่เลจีนครับ ซื้อห้าแถมหนึ่ง อันนี้ไส้กรอกครับ มีหลายรสชาติเลยนะครับตรงนี้ โอ้ย อันนี้เด็ดสุดต้มตีนไก่ มีความเผ็ดหลายระดับมากเลยนะครับ เฉาก๊วยพร้อมกินก็มี นมเปรี้ยวแสนอร่อย ยี่สิบห้า บาทเองครับ มีนมกระป๋องแดงในตำนานด้วยนะครับ นี่โทริขอตัวลาก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ที่ช่องโทริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย